สวัสดีครับตินโตต้าพารากอนคลองเจ็ดครับ วันนี้จะมาแนะนำรถยนต์หนึ่งรุ่นครับ ก็คือเจ้า Hilux REVO D Prerunner สี่ ประตูของเรานั่นเองครับ เราไปดูกันว่ามีการตกแต่งเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างครับ ไปดูกันครับ ครับ อันดับแรกเรามารู้จักเครื่องยนต์กันก่อนนะครับ เครื่องยนต์ของเจ้า Hilux REVO คันนี้ก็คือเป็นเครื่องยนต์ สองพันสี่ร้อย ซีซี นะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะครับ สี่ร้อย นิวตันเมตรนะครับทำงานควบคู่กับเกียร์อัตโนมัติ มีให้เลือกทั้งเกียร์ธรรมดา หก สปีด และเกียร์ออโต้ หก สปีด ครับผม ครับ เรามาดูอุปกรณ์ตกแต่งว่าเจ้า Hilux REVO D คันนี้มีอะไรบ้างนะครับ อันดับแรกครับไฟหน้าเป็นแบบ Bi Beam แอล อี ดี พร้อมกับ Daytime Running Light นะครับ ไฟตัดหมอกเป็นแบบ แอล อี ดี ส่องสว่างชัดเจนในขณะที่ฝนตกหนักหรือหมอกลงจัดนะครับ เพิ่มทัศนวิสัยในการขับขี่นะครับ ต่อมาคือเป็นเซ็นเซอร์ เซ็นเซอร์ของเรามีให้ถึง หก จุดนะครับ รอบคันเลยนะครับ ถัดมาแล้วครับเป็นกระจังหน้านะครับ กระจังหน้าตกแต่งสไตล์มินิล็อกโคนะครับ แถบโครเมียม ดูสวยงามสปอร์ตนะครับ ข้างเป็นสีเทาเมทัลลิกนะครับ มาดูการดีไซน์ตกแต่งด้านข้างกันนะครับ เจ้า REVO คันนี้ตกแต่งสไตล์มินิล็อกโคนะครับ คิ้วล้อเรามีให้ทั้งทั้งสี่ล้อเลยนะครับ เป็นคิ้วล้อแบบสีดำตัดกับตัวรถนะครับ ล้อแม็กเราให้แม็ก สิบแปด นิ้ว พร้อมยาง เอช ที High Terrain ไปได้ทุกสภาพถนนนะครับ กระจกมองข้างพร้อมไฟเลี้ยวตกแต่งด้วยแถบโครเมียมนะครับ มือจับขนาดใหญ่แบบ grip type จับสะดวกเปิดปิดได้สะดวกมากยิ่งขึ้นนะครับ บันไดข้างช่วยให้เราขึ้นรถได้สะดวกมากยิ่งขึ้นนะครับ มือจับด้านหลังก็เช่นกันนะครับ เป็นแบบ grip type โครเมียมนะครับ คิ้วล้อด้านหลังนะครับ ล้อขนาด สิบแปด นิ้วพร้อมยาง เอช ที High Terrain นะครับ มาดูด้านท้ายกันนะครับ ไฟท้ายขนาดใหญ่นะครับ แอล อี ดี อันนี้เพิ่งดีไซน์ใหม่ล่าสุดนะครับ ไฟเบรกดวงที่สามส่องสว่างชัดเจนนะครับ มือจับฝาท้ายแบบโครเมียม พร้อมกล้องมองหลังนะครับ อันนี้จะทำงานสัมพันธ์กับเกียร์ถอยหลังนะครับ กันชนท้ายแบบมินิล็อกโคนะครับ สีเทาเมทัลลิกนะครับ ตัวนี้ดูสปอร์ตสวยงามมากยิ่งขึ้นนะครับ พร้อมกับเซ็นเซอร์ถอยหลังถึง สี่ จุดนะครับ มีมาให้เพียบพร้อมครับ ต่อไปมาดูภายในกันนะครับ พวงมาลัยครับ พวงมาลัยหุ้มหนังนะครับ พร้อมสวิตช์ควบคุมจอแสดงผล เอ็ม ไอ ดี ทั้งซ้ายและขวานะ ทางซ้ายควบคุมเครื่องเสียง ทางขวาควบคุมจอแสดงผล เอ็ม ไอ ดี นะครับ มาตรวัดนะครับ มาตรวัดเป็นมาตรวัดเรืองแสงออปติตอนนะครับ พร้อมจอแสดงผล ที เอฟ ที สี่จุดสอง นิ้วนะครับ แสดงค่าเฉลี่ยต่างๆของเจ้า Hilux REVO คันนี้นะครับ เรามาที่เบาะหนังครับ เบาะหนังครับ พร้อมระบบปรับไฟฟ้า แปด ทิศทางครับผม จอระบบทัชสกรีนหรือระบบสัมผัสนะครับ รองรับ Android Auto และ Apple CarPlay ครับ เกียร์อัตโนมัติ หก สปีด พร้อมหัวเกียร์หุ้มหนังนะครับ ที่เก็บของขนาดใหญ่ Cool box เหมือนมีตู้เย็นเคลื่อนที่ครับ ครับสำหรับลูกค้าที่สนใจเจ้า Hilux Revo นะครับเรามีให้เลือกทั้งสองแบบนะครับคือแบบแคปและแบบสี่ประตูนะครับ ลูกค้าท่านไหนที่สนใจติดต่อได้ที่โตโยต้าพารากอนสาขาคลองเจ็ดได้ทุกวันนะครับแปดโมงเช้าถึงหกโมงเย็นเลยนะครับ